เมนูไหนน่าจะเป็นแบบเมนูโปรดของเรา
จริงๆนั้นอย่างนั้นต้องเท้าความก่อนนะคือเป็นคนชอบกินมากกะต้าครับเพราะว่าได้
ครับ อืม
food sup จากเอ้ย food support
ใช่ครับผม
จากแฟนคลับบ่อยมาก แล้ว
เวลา
ครับ
ก็ก
เข้ากองอะไรอย่างงี้
ินแล้วก็ชอบ แต่ตะเกียที่ลองอาจจะมี signature Camellia Flora Milk Tea
อืม
อืม
ที่ได้ลองข้างหลังเนี่ย
ครับผมอุ้ย
เป็นไงหอมไหม
หอมมาก
ชอบมาก
เนาะ
แล้วผมมาชอบที่มันแบบนัวๆ
ครับ
แล้วกินแล้วแบบโอ้โหฟิน
เออ
อ่าหวานละมุน
จริงอยากให้แบบได้ลองกันมากๆ
เนาะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ
ใช่ครับ
จะให้น้องๆทั้งสองคนเนี่ย ได้ลองทั้งห้าเมนู เพราะว่าเมื่อกี้ให้ให้น้องทำแต่ว่ายังไม่ได้
ครับ
ครับ
มีโอกาสลอง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาไล่ไปทีละเมนูเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ
ได้ครับ
ได้
ห้าเมนูใหม่จากคามุคามุนั่นเองค่ะเริ่มที่
นี่ ว้าว
เมนูแรกนะคะ Signature Camellia Flora Milk Tea นะคะ
ว้าว
แน่นอนว่ากลิ่นหอมของดอกไม้ แล้วก็ท็อปปิ้งวาราบิโมจิ
ครับ
นุ่มๆหนึบๆ ซึ่งแป้งวาราบิโมจิเขาทำสดใหม่ทุกวันนะคุณ รีวิว ขอรีวิวค่ะคุณ
ไม่มีอะไรมีความสุขเท่านี้นะ
โห
ผมบอกเลยว่าผมอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันนะ
มีความสุขเลยอะ
ผมจะไม่ไปบางแสนแล้วจะนั่งกินชานมอยู่ตรงนี้
ใช่ เอาจริง
เอาไม่เอาไม่ได้บอกไม่ได้
หรือระหว่างทางไปบางแสนเนี่ยก็ซื้อคามูไปจิบด้วยไหม
อะไรนะ ก็ได้สิ
เออ
ก็ไปบางแสนมันก็ไม่มีแซนต้านะสิ
อ้าว
โทษนะ ฉันยังจำเป็นอยู่ไหมตรงนี้
จำเป็นจำเป็น
<laughs>
เรามาสามคน
ดีดีดี
อุ้ย
แล้วแล้วน้องดูดไปเจอนี่ยังวาราบิโมจิยัง
อุ้ยผมเจอแล้ว
จะเจอครับเนี่ยคำแรกเลย
เป็นไงเป็นไง
เมื่อกี้เจอแล้ว
ผมว่ามันเป็นมิติใหม่นะ
มิติใหม่
มิติใหม่
ใช่
คุณพระ
ใช้ใช้คำนี้ได้เลยว่าเป็นมิติใหม่เพราะว่า
เป็นอะไรใหม่ๆเนาะพี่
มันหนึบแล้วก็มันเข้ากับชานมไข่แบบ
ใช่คือ
โดยที่ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
บอกไม่ถูกคือไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องอะไรเลยมันละลายไปในปากเลยครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วรสชาติคือไปด้วยกันได้จริง
อืมอืมอืมฟินเนาะฟิน
คุณครับ
ๆอืม
เออ โอ้โห ดูหน้าเขาฟินมาก
อืม
อืม
นี่ก็คือ
โอ้
signature เมนูแรกของเรานะคะ Signature Camellia Flora Milk Tea ที่แน่นอนกลิ่นหอมของดอกไม้
ครับ
แล้วก็ท็อปปิ้งวาราบิโมจินุ่มๆ
ใช่ครับ
หนึบๆ แล้วก็มีครีมชีส top ข้างบนด้วย โหดีอ่ะ
คือ พอได้รสชาติชาที่แบบกลมกล่อม
ใช่
อืม
หอมแล้วพอไปเจอชีสกับ
ทั้งหมดเนี่ย
โมจินี่คือแบบอร่อยมากลงตัวที่สุดครับ
อร่อยจริง แบบเลิศ
เนาะเอออันนี้คือแค่
โหเลิศเลย
signature เมนูแรกเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเมนูต่อไปเมนูที่สองค่ะ อันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมของดอกไม้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเมนู
ครับ
Signature Osmanthus Milk Tea นะคะ
อยากกินละสิ
เออ
กินแล้ว
มา งั้นขอเป็นเมนูที่สองค่ะ
หมดนะ อันแรกแก้วแรกหมดไปแล้ว
หมด โอ้โห
เดี๋ยวยังยังมีอีกนะ
หมด
เอาไม่มี
ยังมีอีกนะ
เลย
อีกใช่ไหมครับ
มีห้าเมนูนะ
มีห้าแก้ว
ได้เลย
อื
เอ อ
คามูผมกินได้ทั้งวันจริง
อืม
เนาะมันเป็นอะไรที่แบบฮิวใจมากเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ
ๆหิวใจพี่ ใช่ใช่แล้ว
ที่สุดเลยครับพี่
เออ
ยิ่งบ้านเราแบบอากาศร้อนๆนะ
เนาะ
ได้ชานมแบบ
อืม
จริง
อร่อยอร่อยสักแก้วหนึ่งนี่แบบอื้อหือ
ครับ
อ่ะเรากำลังจะเข้าสู่เมนูที่สองนะคะในระหว่างนี้นะคะก็เพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์นะคะแฟนคลับของ PERTHSANTA อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้ไปด้วยหัวใจมารัวๆนะแล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก NewKamuEventxPerthSanta นะคะ
อืม
นี่อันที่สองแล้วเหรอ
ไม่ได้ของแล้ว
อันที่สองแล้วเหรออ่ะอันนี้คือ Signature Osmanthus Milk Tea
ใช่สองไปแล้ว ครับ
อืม
อันนี้มันต่างจากอันแรกไงในความรู้สึกน้อง
ผมรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นนะ
ความ อืม
แล้วมีความหอม
อืม
ความหอมที่แบบ
หอมพุ่งมาเลยแบบแบบกินปุ๊บแล้วรู้สึกว่า
ใช่
มันมันแตะลิ้นเราแบบ first touch แบบ
แล้วมันจะมีความแบบ คือเป็นเป็นหอมละมุนที่คนละโทนกับแก้วแรก
แต่หอมเหมือนกัน
หอมมาก
หอมเหมือนกัน
แต่คนละแบบ
อันนี้คือกินได้เรื่อยๆเพราะว่ากินแล้วไม่เลี่ยนด้วยครับ
ใช่
อ๋
ใช่
ใช่ครับผม
อ
กินตัดเลี่ยนดีนะเนี่ย
ครับ
อืม
อือหือ
แล้วผมชอบโมจิมากเลยอะ
เป็น อืม
ชอบโมจิมากเลย
เชื่อจริงๆอ่ะชอบจังหวะเวลาน้องเด้งอ่ะคือมันจะเป็นอย่างนี้เวลาหนูดื่มใช่ป่ะเออ
ใช่ไหม อืม
อ่าอย่างเงี้ย
ชอบชอบโมจิมากเลยแล้ว
มันดูเรียวมาก
เออชอบโมจิมากเลยแล้วชอบพี่เพิร์นไหม
ครับ <laughs>
เฮ้ยอะไรวะ อีกแล้วเหรอ
คนนี้เขาสายเนียนสายเนียนสายเนียน
ไหน
เฮ้ย
มางงง
อืม
วิ่งงงเลย
ครับ
อีกแล้วเหรอเออ
ชอบสิครับ
อืม
<laughs> ชอบโมจิครับโมจิครับ
อ่
อ่า
<laughs> อืม
า
อร่อยมาก
อืม
ดีเนาะ
ชอบ ดีดีมากครับ
ลองลองแบบคนๆหน่อยได้ไหมอยากอยากแบบให้น้องรีวิวว่าตอนคนแล้วแบบรสชาติมันเปลี่ยนไปหรือมันแตกต่างไปยังไงบ้างไหม
ได้ครับ ยืบ
ให้ตัวชีสมันผสมกันไปใช่ไหม
เออให้มันมีความแบบนัวๆข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ครับ
ซึ่งอย่างที่ซันต้าบอกไปว่าตัวเนี้ยมันคือมันหอมกระแทกใจมากเพราะว่ามันเป็นความหอมของดอกไม้
อืม
ครับ
อืม เป็นไง
นัวเลย
นัวเลยเนาะ
นัวอันนี้รู้นัวอันจริงเลยครับนัวแบบนัวมากอะใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างเมื่อกี้มันอาจจะแบบแยกชั้นใช่ไหม
นัวเลยอ่ะ
จะแยกชั้นนิดนึง
ใช่ครับ
โอ้แต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนสไตล์การดื่มได้อีกแบบนึง
อันนี้พอแบบ ผสมชีสคนลงไปแล้วอะ
ครับ
มันจะมีความนัวของชีส
อืม
อืม
แล้วก็มีความหอมของแบบกลิ่นดอกไม้ใช่ไหม
เฮ้ย
อืม
ครับแบบ
เอออร่อย
อืม
พุ่งขึ้นมาด้วย
ตีขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ปกปกติชอบกินชีสอย่างเดียวก่อนเนี่ย
ครับ
แต่พอคุณแล้วเอ้ยเข้า
ใช่ เออ
นะ
ได้อีกแบบหนึ่งเนาะ
ได้อีกแบบหนึ่งครับ
เว้ย ขอขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ
เออ ได้ครับเดี๋ยวทีมงานขอทิชชู่ให้น้องหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
ผ่านไปแล้วสองเมนู signature ใหม่จากคามุนะคะ
เยี่ยมไหม
เมนูต่อไปเราจะพาทุกคนไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ไปญี่ปุ่นสิเพราะว่าเรา import
ฮึบ
ชาเขียวมัทฉะมาจากญี่ปุ่นดังนั้นเราพาอยู่ที่นี่แหละแต่ว่า
ครับ
เมนูนี้นะคะคือ signature มัทฉะชาโดเป็นมัทฉะเข้มข้นที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น ผสมกับครีมชีส
อืม
แล้วก็วาราบิโมจิ
โอ้โ
ว้าว
ที่เป็นท็อปปิ้งใหม่ของทางคามุ
ห
ครับ
ด้วยอ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ถามน้องเพิร์ทไปก็คือน้องดื่มมัทฉะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนชอบมัทฉะมาก
เออ
เอาจริงๆเราทั้งคู่เป็นมัทฉะ lover นะ
ซันต้าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เออปกติกินแบบ
เวลาไปครับ
pure หรือว่ากินเป็นลาเต้หรือยังไงคะ
จะกิน
แล้วแล้วแต่ครั้งนะ
แล้วแต่ครั้งใช่
แล้วแต่โอกาสถ้าแบบเช้าเช้านี่ก็เป็นเพียว
อืม
เป็นเพียว
ครับ
แต่ถ้าแบบ
ให้ตื่น
เออแบบไป
แต่ถ้าตกบ่ายๆหน่อยก็จะกินเป็นลาเต้ใช่ครับ
ก็เป็นลาเต้
อืมถ้างั้นลอง
ผม
signature มัทฉะชาโดของคามุคามุหน่อย
ขอลองชิมแบบยังไม่คนก่อน
อ้าวโอเค
อ่าคนไปแล้ว
อืม
เป็นไง
หอมมาก
อืม
เออ
หอมมาก
เข้มข้นไหมสีมันดูเข้มข้นมากเลยเนาะ
เข้มข้นมากครับแล้วเป็นมัทมัทฉะดีอะแบบ
เออ
กินแล้วหอมมาก
ใช่คือปกติเวลากินมัทฉะ
ครับ
เราจะรู้ได้เลยว่าอันไหนเป็นแบบมัทฉะเกรดพรีเมียมอะครับ
เนาะ
ซึ่งอันเนี้ยกลิ่นคือพรีเมียมออกมาเลยใช่แล้วมีความเข้มข้นมาก
แล้ว มันจะไม่ฝาดไม่ขมเลย
ใช่ครับ
เอออ่ะเปิดปากเปื้อนปากเปื้อน
เฮ้ยแกตั้งใจหรือเปล่า
เช็ดเช็ดให้หน่อยสิ
อ่ะแต่แต่แต่
เช็ดให้หน่อยสิอืม
แต่อันนี้ไม่น่าใช่เชฟ
บ้าแล้ว
ไม่น่าใช่เชฟ
เดี๋ยวก่อน
ตายแล้ว
แทบสิ้นแทบสิ้น
เธอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังไม่ทำอะไรเลยยังยัง
แทบสิ้นแล้วแทบสิ้นแล้ว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อืม
นี่ผสมมัทฉะเข้าไปด้วยกับชีส
อุ้ยน่ารักมาก
อืมไม่ให้
อ๋อ
ให้โฟกัสตรงนี้
<laughs> เฮ้ยแต่ชอบจริงเพราะว่ารู้สึกว่านัวมากนะ
อืม แล้วยิ่งผสมชีสเข้าไปอีก
ครับ
เป็นรสชาติแบบมิติใหม่จริง
แล้วผมมันรู้สึกว่าอย่างปกติเรากินโมจิที่เป็นมัทฉะที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วเราต้องมากินแบบกินแบบชาแก้วหนึ่ง
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้เหมือนมันรวม feel ทุกอย่างมาอยู่ในนี้นะ
ใช่
เฮ้ย
มีทั้งชาเขียว
ใหม่มาก ครับ
อืม
มีรสชาติแบบของชา
อืม
อือหือ
นี่มันชอบจริงนะเขาดูดไม่หยุดเลยนะ
แล้วความหวานความอะไรมันลงตัวละมุนมาก
ครับ
เนาะมัทฉะแบบเข้มข้นเข้มข้นแต่ว่าเป็นมัทฉะคุณภาพพรีเมียมกับตัวครีมชีสด้วยแล้วก็แน่นอนท็อปปิ้งใหม่จากคามุวาราบิโมจิ
ครับ
มันเลิศมันดีเนาะ
ดีมากวาราบิโมจิ
เออนี่คือ
มากครับ
signature เมนูที่สามนะคะ signature มัทฉะชาโดะนั่นเอง
นี่ อย่างแบบถ้าตกบ่าย energy low แล้ว
อืม
อยากตื่นเราได้ความหวานด้วยความอร่อยด้วย
อืม
ครับ
อืม
ผมแนะนำแก้วนี้ครับ
ครับ
อืม
จริงครับ
แต่ว่าถ้าแบบเป็นชาสองแก้วแรกเป็น feel ดอกไม้ดอกไม้อาจจะแบบเปิดวัน
ครับ
เปิดวัน
เปิดวัน
เนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงระหว่างวัน
ครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะเรายังเหลืออีกสองเมนูเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
ยึบ
ตัวต่อไปคือโมโม่ไมพีช โมโม่ไมพี ทางบ้านอย่างงงนะคะดิฉันรู้ว่าคุณก็เคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้
พี่ตะกี้
แต่อาจจะมีเสียงอ้าววู้ว้าวเข้ามาบ้างก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ
แค่หันมองเลยตะกี้แค่หันมองไง
เออเป็นเรื่องปกตินะคะ คุณทางบ้านเดี๋ยวเรามีของรางวัลมาแจกด้วยก็คือ gift set แบบเมื่อสักครู่นี้ที่จะมีน้องเลมอนมีน้องคามุแล้วก็มีถุงผ้า gift set แบบเมื่อสักครู่นี้เรามีมาแจกแต่ว่ากิจกรรมใบ้ให้แค่ว่าวันนี้คามุมีห้า signature เมนูใบ้แค่นี้ แต่ว่าจำให้ดีหรือว่าใคร cap ได้ cap อะไรก็ cap ไว้ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะมาเล่นเกมกัน
อืม
และเมนูต่อไปเมนูที่สี่โมโม่ไมพีชซึ่งเมื่อกี้ซันต้าเป็นคนทำ
ครับ
ครับ
คุณเป็นคนหยิบลูกพีชมากับมือคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าพีชมันแบบเต็มเต็ม
ครับ เต็มชิ้นมากครับเต็มชิ้นมาก
เออ ไม่มีหั่นไม่มีฝาน
จริงครับอันนี้คือ
เออ
ของจริง
นี่มาแล้ว
ใช่ใช่
นี่
มาแล
ว้าว
้ว
ว้าว
โมโม่ไมพีชนะคะพีชแบบเต็มเต็ม แล้วก็
เต็มคำจริง
เนาะ top ด้วยครีมชีสเหมือนเดิมนะคะ
ๆอืม
อันนี้เป็นยังไงพี่เพิร์ด
อร่อยมาก
อืม
สดชื่นไหม
หอมพีช
อันนี้สดชื่นใช่ครับ
อืมอืมอืม
แล้ว
แล้วพีชแบบโอ้โหเนื้อแบบมามาเป็นลูกอะ
ใช่
มาเป็นลูกเลยครับ
คือ
มันครับ
รู้สึกถึงเนื้อพีชจริงๆครับแล้ว
อืม
อืม
อร่อยมากมันเลยชอบมาก
เปรี้ยวหวานอลังการลงตัว
ใช่ครับใครเป็นสายแบบชอบกินแบบน้ำผลไม้แบบเปรี้ยวๆหวานๆเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ
เลิฟเวอร์
อันนี้ตอบโจทย์
ใช่
แต่
แล้วเป็นเป็นรสชาติที่แบบให้ความรู้สึก
ครับ
fresh แล้วก็กินแล้ว คือสดชื่นนะครับ
ใช่
อืม
สดชื่นจริง
ขอลองคนบ้าง
แต่คือถ้าไม่คนอ่ะพี่แนน
ๆอืม
จินตนาการเอานะว่ารสชาติมันคงจะเป็นเหมือน feel แบบปลื้ดขึ้นมามันก็จะเหมือนมาแยกชั้นกัน
ครับ
ใช่ครับ
เนาะแต่ว่าถ้าคนก็อาจจะเป็นอีก feel นึง
ยิบ
แล้ว ตัวเนื้อพีชเวลาดูดขึ้นมาได้เต็มปากเต็มคำมากเลยครับ
โอ้
อืม
เมื่อกี้ที่เห็นน้องซานต้าทำอ่ะคือแบบพีชแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ครับแล้ว
เออ
บด
อื้อหือ
อือหืออาหาร
คืออยากจะบอกว่าชีสของคามุเนี่ย
อือหือ
ไม่ว่าจะกินกับเมนูไหนมันเข้าหมดจริงๆเลย
ใช่
เนาะ
อย่างไม่น่าเชื่ออันนี้แบบพูดแบบจริงๆเลยนะ
แล้วคือเขาเหมือน mix and match แบบคิดมาแล้วแบบว่าอันเนี้ยคือลงตัวกับตัวชามากแล้ว
ใช่
อืม
มันลงตัวจริงๆครับ
อืม
อืม
เพราะว่าอ่ะโอเคถ้าสมมุติว่าเราคิดถึงจินตนาการว่าเป็นอ่ะอย่างตัวมัทฉะอย่างเงี้ยเราก็จะยังพอคิดออกว่าถ้ามันมีความนัวเพราะว่าบางคนอาจจะเคยลองมัทฉะลาเต้แต่อันนี้มันคือ
ครับ อ่า
ครับ
พีชแต่พอมาใส่กับครีมชีสอาจจะแบบ
เอ๊ะมันจะเข้าหรือเปล่า
นึกไม่ออกว่ารสชาติเป็นเออแต่ว่าอันนี้เป็นไงคุณการันตี
เข้าหรือเปล่า ที่สุด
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 ใช่
เม
เลิศ
ครับ
เมนูนี้สำหรับคนที่แบบต้องการความสดชื่น
สดชื่น fresh หรือ
สดชื่น
เออ
ว่าใครที่ชอบกินแบบน้ำพีชอยู่แล้ว ผมว่าอันนี้ตอบโจทย์
ใช่
ขอหน้าสดชื่นสักทีหลังดูดได้ไหมล่ะว่าสดชื่นเบอร์ไหน
เออ ว้าวว้าวว้าว
เอาว้าวด้วยกันไหมด้วยกันด้วยกัน
อันนี้เอาอันนั้นหนึ่งสองสามว้าวอ้าวนี่เอ้ย
เฮ้ยด้วยกันดิ เอาด้วยกันก่อน
เออนี่
<laughs> ด้วยกันด้วยกัน
โอ้ยคุณ
อันนี้ น่ารักน่ารัก
คือเคยเคยเคยเห็นซีรีส์ที่แบบตรงหัวมีแสงออกมาไหมครับ
ว้าวยังว้าวยัง
ออร่า
ออร่า
อ่า
อย่างนี้เลย
อ่า
โหอร่อยมากอร่อยมาก
support
เออ
จริงครับ
อือฮึ
ยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
<laughs>
ชอบมากชอบมาก ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมนู signature เมนูที่ สี่ แล้ว Momo My Peach นั่นเองนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้แฮชแท็กของงานเราในวันนี้ New Event Kamu X PERTHSanta ก็ขึ้นอันดับ สาม แล้ว
โอ้โหน่า
ว้าว
ไปกันต่อนะ
รักมาก
ไปกันต่อนะให้ถึงอันดับหนึ่งเทรนโลกนะ
น่ารักครับขอบคุณครับ
ว้าว
อ่ะ เมนูสุดท้ายค่ะ Signature ชิสึบรูเลที่ซันต้าบอกว่าซันต้าชอบเมนูนี้เป็นพิเศษด้วย
ครับ ครับ ชิสึบรูเล่
คือ
ใช่ Signature ชิสึบรูเลนะคะ
แบบ
ก็ได้เห็นขั้นตอนการทำตอน session เมื่อกี้ไปแล้ว มันก็ดูแบบของเล่นเยอะว่ะ
ครับ
มีเผา
ใช่ครับ
ใช่
ฟงเผาไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่
เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกันนะคะ บรูเลด้านบน ทีมงานที่เขาเคยได้ชิมเขากระซิบมาว่าด้านบนคือแบบที่สุด
ครับ
อร่อยมากใช่ไหม
ที่สุดใช่ไหมครับ
คืองั้นเราต้องเอา หลอดขึ้นมากินด้านบนก่อนถูกป่ะฮะ
คือกินไล่เป็น layer ไปถูกไหมครับ
พี่แนนว่ากินไล่เลยดีกว่า
อ่า
ไล่ชึบ
ไล่นะ ดูดจากข้างล่างขึ้นข้างบนไหม
ขอทิชชู่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
อื้อหือ
มันยังไง มันยังไงพ่อ
อืม
หอมมาก
ขอบคุณค่ะ
โห อันนี้หอมมากหอมมากเลยครับ
มันเป็นความหอมจากอะไรไหนลองอธิบายหน่อยได้ปะ
ผมว่าน้ำตาลไหมเลยนะ น้ำตาลไหมแบบหอมมากอะ
ใช่ คือตัวคาราเมลตัว burn ข้างบนเนี่ย
คาราเมล คาราเมล ใช่
<laughs>
คาราเมล
คาราเมล
ครับ
burn ไฟหอมมาก
ใช่
เออ
แล้วบวกกับตัวชาหอมเข้มข้น
อืม
อืม
ถึงถึงรสชามาก
อืม
แล้วยิ่งบวกตัวไข่มุกเข้าไปเนี่ยอื้อหือ
เออ
อืมอร่อย
พี่เพิร์ดให้เต็มสิบกี่คะแนนครับ
ผมให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลย
จริงครับ
หมายถึงให้ชานมร้อย
ให้ตาต้า ส่งส่งมาหวานเจี๊ยบเลย อันนี้ก็ให้ร้อยเหมือนกัน ครับ
ให้ร้อยเหมือนกัน
ใช่เพราะอร่อยอร่อยจริงผมให้ทุกเมนูเลยกินแบบ
ใช่ครับ
ชอบมาก
นี่
ใช่
พี่ให้ร้อยผมให้ล้านเลยคามุเนี่ย
มัน มัน มันดูหอมอ่ะ
ครับ
มันดูหอม มันดูแบบเหมือนกลิ่นมันแบบ rich มาก เพราะว่ามันมีการเอาแบบไป burn ไฟ
อืม
ใช่ครับคือถ้าใครกินเคยกินแบบชีส burn ไฟเนี่ย
ครับ
ครับ
จะรู้ว่ารสชาติมันหอมละมุนมาก
อืม
แล้วพอได้มาเข้ากับตัวชาของคามุอะ
ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวนะ
อืม
และเนื่องจากว่าคามุคามุเนี่ยมันแปลว่าการเคี้ยว พี่แนนมีภารกิจพิเศษ อันนี้ส่วนตัว
ครับ
ให้ PERTHSANTA ช่วยดูดให้ถึงด้านล่าง แล้วก็ช่วยเคี้ยวแบบน่ารักน่ารักให้ดูช็อตหนึ่งได้ป่ะ
เขียวน่ารักโอ้ยเขาน่ารักอยู่แล้วไงเขาทำได้อยู่แล้ว
เออ ทั้งคู่
มา
นะมา
ทั้งคู่ ทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย
หนึ่ง
ขอเคี้ยวแบบน่ารักที่สุดในชีวิต น่ารักแบบ ได้ไปบางแสนด้วยกัน เออ
ยังไม่น่ารัก
น่ารักแล้ว
น่ารัก
น่ารักต้องแก้มตุ๋ยก่อนแก้ม
อื
น่ารัก
ตุ๋ย
ม
หนึ่งมิตรชิดใกล้มาก น่ารักไหมคะทางไลฟ์
ครับ
น่ารักพิมพ์ว่าน่ารักมาด้วยนะคะ กดหัวใจมาได้รัวๆเลยนะคะ และนี่ก็คือ ห้า signature เมนูใหม่จากคามุคามุนั่นเองนะคะ พี่แนนทวนอีกทีนึง ทุกคนในไลฟ์ฟังพี่แนนให้ดีนะ ฟังให้ดีเลย นี่คือ ห้า signature เมนูใหม่จากคามุคามุนะคะ เมนูแรก Signature Camellia Flora Milk Tea เมนูที่สองค่ะ Signature Osmanthus Milk Tea เมนูที่สามเอ่อ Signature Matcha Chado เมนูที่สี่ Momo My Peach และเมนูสุดท้าย Signature Shisu Brulee นั่นเอง หลังจากที่เราได้ชิมทั้ง ห้า เมนูไปแล้ว
ครับ
ถามทาง PERTHSANTA เลยว่าเราให้เมนูไหนเป็นอันดับหนึ่งในใจเรา
โห
โอ้ย ยากมากคือ
ยากนะ คือของผมเนี่ยก็ยังเป็นตัวชิสุบรูรีอยู่ครับบรูเล
อืม อืม
คือรู้สึกว่าหอมชอบความหอมของตัวชีสที่ burn ไฟครับ
ครับ
ใช่ แต่ว่าเอาจริงๆเลือกยากเพราะชอบทั้งห้าเมนูเลย
เลือกยากเลือกยาก
แต่ก็ยังถ้าให้เลือกอันหนึงก็ยังเป็นชิสุบรูเลเหมือนเดิม
ถูกต้องครับผม
ครับพี่เพิร์ลล่ะครับ
แล้วของพี่เพิร์ลล่ะครับ
โอ้ผมตะกี้พอได้ลองชิมพีชเรารู้สึกว่าชอบมาก
อืม
ขอแบบจัดขึ้นมาก่อนแล้วกันตอนนี้เพราะว่ากินแล้วแบบแล้วเราคนกับชีสเราไม่คิดว่ามันจะเข้าได้ขนาดนี้แล้วมันแบบมัน
อ่า
จริง
นัว
ถูกต้อง
แล้วมีความสดชื่นความ fresh อยู่ในนั้นเลยเนี่ย
ใช่ แล้วยิ่งได้เนื้อพีชมาเต็ม
อืม
ใช่
คำด้วย
โอ้แล้วแบบชอบอ่ะตอนนี้ให้ขึ้นมาเหมือนกันครับ
ก็คือเป็นโมโม่ไมพีช
ครับ
แต่ว่าถ้าของแซนต้าก็จะเป็น signature ชิสุบรูเล
ถูกต้องครับ
ครับผม สมมุติว่าคุณไปคามุ แล้วคุณต้องเลือกได้หนึ่งเมนู
ครับ
ในสองในสองเมนูนี้ แต่ให้เลือกได้หนึ่งเมนู
อืม
คุณจะเลือกเมนูไหน
ยากมากเลย
ยากเลย โอ้โห
แต่ถ้ามากับต้านี่ผมเหมาร้านให้เลย
เฮ้ย อ่ะถ้ามากับพี่เพิร์ดนี่ผมซื้อ
ให้เลือกเลยเอาอันไหนถ้าเป็นสองอันเนี่ย
ผมซื้อตัวพีชแล้วกัน
เอ้ย
เพราะอะไรคะ
อ้าวซื้อให้เขาอ่ะเขาชอบไงอ่ะตามใจครับ
ตามใจผมอะตามใจเหรอ
ตามใจเขาจะซื้อโมโม่ไมพีชให้เขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วแล้วพี่เพิร์ดอ่ะ
แล้วคุณล่ะ
จริงๆก็โอ้โห เลือกยากเนี่ย
อืม
มัทฉะแล้วกัน รู้สึกว่าว่าตาก็ชอบ
อ่ะ อืม
ใช่ผมไม่ได้แย่งกินได้ด้วย
มัทฉะ อ่าจะได้ดื่ม
ครับ
อ๋อคือเราได้กินทั้งคู่
<laughs>
เออ รักแหละ signature มัทฉะชาโดนะคะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเหมือนเมนูโปรดนะคะ จาก PERTHSANTA แต่ว่าคุณผู้ชมทางไลฟ์แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อยากจะลองเมนูไหนเป็นลองได้เลยที่คามุคามุทุกสาขานะคะ
โอ้โหไป
และต่อไปเรากำลังจะมาเล่นเกมกัน เพราะว่าเรามี gift set จากคามุแจกทั้งหมด ยี่สิบ รางวัลนะคะ โดยที่ สิบ รางวัลจะแจกให้กับคนที่ชนะเกมในบ้านฟ้า แล้วก็อีก สิบ รางวัลจะแจกผ่านทางช่องทางบ้านดำนั่นเอง
บันดำ
บันด
กติกาของเราฟังให้ดีนะคะ ให้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ พิมพ์เมนูใหม่จากคามุให้ถูกต้องหนึ่งเมนู พิมพ์เมนูใหม่จากคามุให้ถูกต้องขอแค่หนึ่งเมนูเท่านั้น แต่ต้องพิมพ์ให้ถูกทุกตัวนะ ใครตอบถูกและเร็วที่สุด ยี่สิบ คนแรกนะคะ รับ gift set ไปเลย และหลังเสียงกระดิ่งนี้เราจะเริ่มนับคะแนน หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ เดี๋ยวทีมงานของเรานะคะจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ว่าใครตอบได้ถูกและเร็วที่สุด
ครับ
ครับ
นะคะ ทีมงานเราจะไปกดไลค์ให้ แล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อกลับไปเรื่องการรับของรางวัล เดี๋ยวของรางวัลเนี่ยส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับ
อืม
gift set จากคามุนั่นเอง
น่ารัก
ตอนนี้อยากเห็นจังเลย พี่นันขอ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขอดูด้วยว่ามีคนตอบถูกหรือยัง
ครับ
แป๊บนึงนะครับ จริงๆร่วมมาได้สองช่องทางเลยนะคะ ทั้งบ้านฟ้าแล้วก็บ้านดำเลยนะ
แต่เมนูของทางคามุนี่เขาเยอะจริงๆครับ
เยอะมาก
ใช
คือแต่ละเมนูนี่
่
create มาก
ใช่ แล้วมันเข้ากันแบบ
ๆใช่
อร่อย
อุ๊ย
คือบางบางทีครับ
ครับครับครับโทษทีต่อเลยลูก
<laughs> คือบางทีเราไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะ
ใช่แล้วแบบอืมที่สุด
อืม
ที่สุดครับ
ทีมงานแล้วถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยมาได้ปะขอเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นภาษาอังกฤษนะ ให้มันตรงตามที่เราได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้ เฮ้ย เหมือนมีคนตอบถูกแล้วเหมือนกันนะ เออ
ช่วยกดใจรัวๆหน่อยนะนี่
อ่า
มีเหมือนมีคนตอบตอบถูกแล้ว
ครับ
เนาะ
อืม
ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราดูแล้วกันว่าใครที่ตอบได้ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะ
ครับ
ใจรัวๆใจรัว
แล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินเราจะติดต่อกลับไปเพื่อยืนยันตัวตนเนาะแล้วก็
ครับ
gift set ก็จะส่งไปให้ถึงบ้านเลย
ๆครับ
วันนี้เป็นไงบ้างได้มาร่วมเนี่ยเปิดโฉมใหม่ New Kamu Kamu Spark Joy Everyday
ครับ
ครับ
จริงๆต้อง
ดีใจมากใช่
บอกก่อนเลยนะว่าเราเรารักคามูอยู่แล้ว แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกัน
มากๆครับผม
แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเปิดเปิดร้านในวันแรกนะครับแล้วก็
เป็นเกียรติมาก ใช่ครับ
ครับ
มีความสุขที่ได้กินทุกเมนูเลยตะเกียกินสังเกตนะคือกินเยอะมาก
จริงครับผม ใช่ครับ
ตั้งแต่อยู่ข้างบนยันลงมาข้างล่างอยู่แล้วข้างหลังอะไรนี้
อะไรอย่างนั้นใช่ครับผมแล้ว
ครับ ก็ชอบมาก
ชอบมากๆครับผมก็อยากจะฝากคามุกับทุกคนไว้ด้วยใช่ครับผมใครที่เป็นชานมไข่มุก lover นะครับผมนี่แนะนำเลยนะครับ
ครับ อืม
แต่เชื่อแล้วอะเมื่อกี้ตอนที่แบบชิมห้าเมนูอะ
ครับ
คือหน้าตาดูมีความสุขมากดูแบบดูฟินมากเออเชื่อแล้วว่าชอบจริงๆ
ที่สุด คือ
ใช่ครับ
กินจนอิ่มเลยฮะตอนเนี้ย
จริงครับแน่นเลย
อ่ะตอนนี้ใกล้ครบแล้วนะคะสำหรับคนที่ตอบมาทั้งสองแพลตฟอร์มนะคะ
ว้าวเร็วมาก
<laughs> ครับ
ยังตอบมาได้เรื่อยๆเลยนะสิบรางวัลสำหรับบ้านฟ้าแล้วก็สิบรางวัลสำหรับบ้านดำนั่นเองนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเมนูที่น้องกินอ่ะเอาจริงนะมันก็ เหมือนบางคนก็อาจจะ concern ว่าเฮ้ยมันมันดูอ้วนหรือเปล่า มันจะอ้วนหรือเปล่า แต่เรายังดูแบบหุ่นดี
ปกติ
firm มาก
ครับ
ครับ
มันมีเคล็ดลับอะไรไหมในการที่แบบเราจะ balance ว่าเฮ้ยเรากินเหมือนกินแบบอะไรที่เราชอบด้วยก็ได้ แต่ว่า
ครับ
เรายัง maintain เรื่องสุขภาพแล้วก็รูปร่างเราได้อยู่
อืม
ก็จริงๆก็ออกกำลังกายนะ
ใช่ครับคืออยากให้ทุกคนกินให้มีความสุขครับใช้
ครับ
อืม
ชีวิตให้มีความสุขแล้วเอ่อค่อยไปเครียดตอนออกกำลังกายแทน
อย่าอย่าอย่าเออแค่อย่า
ออกหนักไหม
<laughs> ครับ
ลืมไปดูแลสุขภาพวิ่งหน่อยอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมแค่แค่ออกกำลังกายครับผม
อืม
แต่ว่ากินไปเถอะยังไงก็ไม่อ้วน
แต่ออกหนักไหมทั้งสองคน
ใช่ โอ้ก็หนักนะพี่ช่วงนี้ผมมันดันต้องถ่าย Scarlet Heart
ใช่ ฟิตหุ่น
ก็เลยต้องแบบเล่นกล้ามต้องฟิตเนสหน่อยเลยนะครับถ้าแบบ
อืม
หรอ
ถ้าแบบมีเวลาว่าง
อืม
ใช่ครับ
มีจังหวะไหนแบบไปด้วยกันไหม
เนี่ยรอแขนเขาหายแล้วจะกลับชวนไปเล่นนะครับ
ใช่ ใช่ครับคือตอน
อ๋อแขนหนูเป็นอะไรอ่ะ
เพิ่งเอ่อประสบอุบัติเหตุมาครับผม
อื ม
อะไรนะ
อะไรนะ
แขนเป็นปอ
แขนไม่พอขอเป็น
แขนเป็น
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
จะมาขอได้ไงเขาเป็นอยู่แล้วเป้า ไม่ต้องขอ
โอ้
แขนเป็นฟอ
เฮ้ยอ่ะตอนนี้บ้าน
ครับ
ครับ
ทั้งสองบ้านครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้ว
นะคะ ครบแล้วเย
เก่ง่มาก
อ่ะหมดเวลาแล้ว นี่กดกระดิ่งเป็นกิมมิกนิดนึง
เย้
อืม
อ่ะและแน่นอน PERTHSANTA มาทั้งที
ครับ
นอกจากพาออร่าความหล่อมาแล้ว
ครับ
คุณยังต้องมีสิ่งดีๆ มาฝากแฟนๆคามุด้วย มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เออ โปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
โอ้หลายอันเลยนะ
หนึ่งแถมหนึ่งไหมเอา
ใช่ครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
โปรนี้ไหม
หนึ่งแถมหนึ่ง
ได้ครับ
อ่าโปรนี้โปรนี้หนึ่งแถมหนึ่งสำหรับเมนู
ได้ครับ
Camellia Flora Milk Tea ไซส์ L เลยนะคะ
ครับ
ครับ
สามารถสั่งได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ Delivery ย้ำอีกทีนึงนะคะ วันนี้ PERTHSANTA มีโปรโมชั่นมาฝากกัน หนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ
กับเมนู Camellia Flora Milk Tea ไซส์ L สั่งได้ทั้งหน้าร้านด้วย Delivery ได้ด้วยตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เลยนะคะ ก็คือประมาณศุกร์หน้าเนาะ
เออ
ศุกร์หน้านะก็
อืมสุกร์หน้า
เออ
หนึ่งแถมหนึ่งสามารถซื้อ
หนึ่งแถมหนึ่งเลย
ใช่ Delivery ก็ได้
Delivery ก็ได้โอ้ยคุ้มนะ
ก็อย่าลืมไป
ใช่ครับผม
ไปซื้อกันเยอะๆนะ
ถูกต้องครับผม
อร่อยจริง แนะนำจริง
จริง จริง
อ่ะจีจีอ่ะจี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 เหรอเออ
จริง คือ คือ เต้นเลยคือถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยผมว่า
ๆครับ
สุดคุ้มแน่นอนคือซื้อไปกินกับเพื่อนแชร์ความสุขกันอะไร
ครับ
แล้วคุณมีเพื่อนไหมล่ะ
อย่างเงี้ยครับ คุณนี้อยู่แล้วครับผม
อ๋อ
เออ
เขามาเป็นคู่มันก็ต้องเป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้แหละอ่ะย้ำอีกทีนึงนะคะ
ใช่ไหม
โปรหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับเมนู Camellia Flora Milk Tea ไซส์ L เลยนะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ครับ
ได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ Delivery จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยกับ
ครับ
ห้า Signature เมนู จริงๆแล้วอ่ะ เมนูใหม่ของทางคามุในครั้งนี้มีทั้งหมด สิบ เมนู แต่วันนี้เราเลือกคัดมา
อืม
ห้า เมนูให้น้องๆได้ทำแล้วก็ได้ชิมกันนะคะ แล้วก็ยังมีท็อปปิ้งตัวใหม่ด้วยที่น้องการันตีแล้วมัน
ครับ
มันเนียนมันนุ่มมันหนึบเนาะ
ใช่
ถูกต้องครับ
วาราบิโมจินั่นเองนะคะทำสดใหม่ทุกวันที่ร้านเลย
วาบิโมจิ อืม
วันนี้คือแบบดีใจมากที่ได้เจอน้องแล้วก็ได้มาเห็นแบบความน่ารักความสนุกสนานของน้องๆ
ครับ ครับ
ตอนนี้เรามีผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็กำลังถ่ายทำอยู่เลยครับตอนนี้
ครับ
Love You Teacher ครับรักครูเท่าโลกครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วการที่เราจะต้องกลับไปเป็นเด็กที่แบบเจ็ดขวบอย่างเงี้ย
อืม
มัน
ครับ
มันต้องทำการบ้านเยอะไหม
ก็ค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยครับ คือต้องบอกว่าเอ่อบทเนี้ยเป็นขั้วตรงข้ามเป็นอีกสีสันหนึ่งของ PERTHSANTA เลยครับ
ใช่ แทบไม่เห็นเลยนะ
ใช่ คือปกติเราจะจะไม่ใช่โทนนี้กัน
ไม่ใช่แนวนี้
อืมอืมอืม
ใช่ครับผมก็
อันนี้ก็
ค่ะ
ยากอยู่
ยากอยู่
แล้วก็ตอนถ่ายก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะเรื่องเนี้ยครับเหมือนจะไม่เหนื่อยแต่รู้สึกว่าเหนื่อยมากเรื่องนี้ใช่
พอสมควร ใช่ แต่คือพยายามทุ่มเทจริง ๆ ครับผมเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้รับชมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะได้ชมกันประมาณเมื่อไหร่อะหรือว่ายังยังไม่แน่ใจเลย
คิดว่าปีหน้านะ
น่าจะ ปีหน้าต้นปีครับ
ได้ดูแน่นอนใช่ไหม
ได้ดูแน่นอนครับ
ครับ
เวลาเขาอยู่ในกองอะเขากี่ขวบ
น่ารักพี่น่ารักทุกตอนเลย
ถามว่ากี่ขวบ
เออ
กี่ขวบฮะ
ถามว่ากี่ขวบอะพ่อ
ตอบไม่ตรงคำถาม
เออ หมายถึงว่าดูกี่ขวบเหรอ
หมายถึงว่าตอนอยู่ในกองอะตอนแบบไม่เข้าฉากเงี้ย
เอ้ย เอ้ย
ครับ
อ่ะใน character อาจจะต้องเป็นเด็กเจ็ดขวบ แต่ว่าจริง ๆ แล้ว
เอ้ยแต่
เฮ้ยอะไรอะจิ้มแก้มด้วย
แต่จริงๆนะเขาเขาเล่นดีมากนะมันเหมือนกับเราเห็นเป็นเด็กเจ็ดขวบจริงๆอะครับอันนี้
อืม
อืม
จริงไม่อยาก spoil เยอะนะแต่คือแบบ
ครับ
เห็นต้าแบบสอง character ที่ไม่เหมือนกันคนหนึงเป็นเหมือนแบบเด็กเจ็ดขวบจริงๆคนหนึงก็กลับขึ้นมาเป็นตัวละครที่โตขึ้นมาเลย
ครับ อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเก่งมาก
อืม เน่
ใช่
ขอบคุณครับ
คำขอสุดท้ายจากพี่แนนในวันนี้
ครับ
ครับ
ขอให้น้องต้าเล่นเป็นเด็กเจ็ดขวบ ออนพี่เพิร์ดซื้อ Camellia Flora Milk Tea หนึ่งแถมหนึ่งให้หน่อย มา
สามสอง action
ตาอย่าแข็งลูกตาอย่าแข็ง
ยังไงลูกมา
พี่โอ้โหเขินเหมือนกันนะครับ
เอ้ยอย่าไปเขิน
คน
หนู
อย่าไปเขิน
คนเยอะด้วย
ทำได้
พี่พี่เพิร์ดซื้อขาหมูให้หน่อยดีอยากกินอะ
เอ้ยยิ้มกว่านี้ยิ้มกว่านี้
อยากกินนะอยากกินซื้อซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยเออเออเออ
โอ้ย
เหมาเหมาให้ทั้งร้านเลย
อ่า
อ่า
ปู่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 น่ารักมาก
เอาปุ๊บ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 
โอ้
เออครับ
ขอบคุณมากนะคะที่
ประมาณนี้นะ
ครับ
ช่วยเติมเต็มความฝัน จริงพี่แนนก็เก็บเกี่ยวความฝันจากแถวนี้แหละนะเชื่อว่าเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนที่ได้อยากเห็นอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วพูดถึงความประทับใจกับงานในวันนี้แล้วก็คามูคามูหน่อยค่ะ
ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับเพราะว่าพวกเรารักแล้วก็ชื่นชอบในคามุอยู่แล้ว
อืม ใช่
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ดีเปิดเปิดดีโฉมด้วย
ครับ
โฉมใหม่อืม
ใช่ไหม โฉมใหม่นะครับ ก็ <laughs> ดีใจมากๆครับ
ดีใจเลย
ดีใจมากๆร้านสวยมากทำอะไรล่ะครับพี่
เปิดฮึบฮึบไว้ลูกฮึบฮึบไว้ฮึบฮึบ
ช่วยช่วยผมหน่อยพี่
จริงสามสองหนึ่งครับสนุกมากคือจริงๆแบบเออเราช่วงเนี้ยคือถ่ายซีรีส์กันนานมาก
ครับ
ครับ
ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งก็แบบหลายวันเลยนะ
หลายวันมาก
แล้วกว่าจะได้ออกมาเจอแฟนคลับคือแบบ
ครับ
ห่างหายไปนานน่ะก็เลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าดีใจมากที่คามูได้เลือก PERTHSANTA มาวันนี้แล้วก็ได้
ฮะ
ใช่ครับ
มาเจอแฟนๆที่น่ารักใช่ครับ
จริงครับผม
ครับโทษนะ ขอ ขอ ขอยืมนี้แป๊บหนึ่ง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 ทีมงานพิมพ์เออเขียนมาอย่างนี้ตืดตืดตืดก็ไม่มีอะไร
ครับ ครับ
แต่บรรทัดสุดท้ายเขียนว่าชอบกันเปล่า ถามถามใคร ถามเรื่องอะไรชอบอะไร
ชอบกันเปล่า
ชอบกันปะดูอ่าไม่ได้โกหกอ่ะ
ชอบกันเปล่า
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 ชอบอยู่แล้ว
ชอบกันเปล่า ชอบกันเปล่า
คามุไงคามุ
ชอบคามุ
คามุอ่ะชอบอยู่แล้ว
คามุ the best
ชอบไหม
ชอบ
อ่ะแล้วทุกคนชอบคามูไหมครับ
เอ
ชอบอ่
ชอบใช่ไห
อ
า
ม
และสรุปชอบกันเปล่า
ชอบ
ชอบชอบชอบคามุครับ
ชอบคามูชอบคามู โอเค วันนี้ขอบคุณคามูคามูมากนะคะที่
ครับ
ครับ
พาน้องเพิร์ธน้องแซนต้ามาให้ทุกคนได้เติม PERTHSanta กันในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้
ครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนขอบคุณ PERTHSanta มากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากเหมือนกันขอบคุณพี่แนนเหมือนกันครับ
มากนะครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
น้องน่ารักมาก
ครับ
มีโอกาสเราอาจจะได้กลับมาเจอมาร่วมงานกันอีก แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ
ได้ครับ
วันนี้ใครที่ถ่ายรูปหรือว่าถ่าย moment อะไรไปติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ กับ New Kamu Event X PERTHSanta นะ แล้วก็อย่าลืมไปลองเมนูใหม่จากคามุคามุนะคะ ได้ที่คามุทุกสาขาเลยค่ะส่วนวันนี้หมดหน้าที่ของแนนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลากันไปแล้วนะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็จะพาน้องๆมาเติมความน่ารักแบบนี้กันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค
สวัสดีครับสวัสดี่
สวัสดีคร
ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ทุกคนนะครับ
ะ
พี่แนนขอบคุณครับ